อ่ะฮะ แต่แล้วพ่อบอกพ่อบอกว่าเอ้ยเข้ามาสิเข้ามาสิแม่บอกไม่ต้องเข้ามานะปิดประตูแล้วนะแม่บอกว่าอย่างนี้แหละ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
อะไรนะ
อย่าบอกนะนี่เมียน้อยพี่เท่ง
โอ้โห รูปร่างเยอะกบเยี่ยมมีน้อยพี่
เนี่ย มาจากมามาจากไหนนะเนี่ยน้องนะเนี่ย
อะไร
น้องน้องมาจากปิ่นเกล้า น้องร้องไห้ไม่มีคนดูน้องน้องร้องไห้อ่ะ
เหรอ
เออน้องร้องไห้ปุ๊บน้องบอกอ้าวแม่มาไหมเขาก็ไม่มาแม่ว่าอย่างเงี้ย เออ
แล้วแล้วแล้วเราเอาเอาเรามาทำไมอ่ะ
ฮะ
เราเรามาทำไม
ก็แม่บอกไม่เข้ามาไง
ผมไม่บอกไม่ให้เข้ามา
แม่บอกไม่เข้ามาเอ้ยเข้ามาสิพ่อพ่อบอกเอาปิดประตูแล้วเอาเข้ามาเอาไม่ได้เข้ามาเลยจ้ะ แม่บอกอ้าวพ่อไม่พูดอย่างนี้แม่บอกอ้าวไม่เข้ามาทำไมอ่ะ
คือ ใครไม่เข้ามา
แม่
แม่ไม่เข้ามาในบ้านหรืออะไร
แม่ไม่ให้พ่อเข้ามาในบ้าน
แม่ไม่ให้พ่อเข้ามาในบ้าน
อืม
เออ
เพราะว่าเพราะว่าแบบอ้าวทำไมไม่เข้ามาแม่บอกอ้าวไม่เข้ามาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใหม่ คือแม่เนี่ยบอกพ่อไม่ให้เข้ามาในบ้าน ใช่เปล่าแล้วแล้วก็ยังไง
แม่บอกว่าเข้ามาเข้ามาเข้ามาปิดประตูเข้ามาทำไมอ่ะ
ก็ที่แรกแม่ก็ที่แรกแม่บอกไม่ให้เข้า มาแล้วพ่อเข้ามา แล้วอะไรปิดประตูทำไม
พ่อพ่อบอกเอาเข้ามาเข้ามาแม่บอกไม่ต้องเข้ามาเอา
ตกลงพ่อหรือแม่อยู่นอกบ้านเนี่ย ใคร ใครใครอยู่ในบ้าน
แม่
แม่เอาช้าๆนะแม่อยู่ในบ้าน
แม่อยู่บ้านนะ
เออแม่อยู่บ้าน
แม่ในบ้านนะ
เออ
นี่อยู่ในบ้านแม่นะ
อ๋ออยู่ด้วย
มาด้วย
อยู่บ้านแม่ด้วยเออ
อืม เข้ามาเข้ามาเข้ามาเอาแม่
เรียกใครเรียกใคร
เรียกเรียกพ่อนะ
เรียกพ่อเออเรียกพ่อเข้ามาเข้ามา
อืมเข้ามาเข้ามาพ่อบอกไม่เข้ามาแล้วอ้าวทำไมอ่ะพ่อปิดประตูแล้วอ่ะ พ่อบอกเอ้าพ่อไม่เข้ามาเอ้าไม่ล่ะเอ้าพ่อปิดประตูเอ้าแม่บอกเข้ามาสิแม่บอกเอ้าพ่อปิดประตูแล้วนะ
เออ
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจเขาเขา